เอาแล้ว ตั๊กแตนโพสต์ล่าสุดแต่กลับเจอดราม่าบอกตรงกันว่า จากประเด็นที่ตั๊กแตนชลดาฟาดเดือดลั่นถึงกระเทยเพื่อนรักนักร้องลูกทุ่งคนหนึ่งที่หลายคนโยงไปที่เอ็มวิทวัฒน์รัตนบุญบารมีและจ๊ะนงผณีมหาดไทยจนกระทั่งต่อมาสาวจ๊ะเคลื่อนไหวโพสต์บอกว่าจบนะคะอักษรย่อจอจานออ่างไม่ได้ทะเลาะกับใครค่ะส่วนเรื่องแชทลับใครมีส่งมาเลยเพราะเจ้าตัวเอ็มเองก็ไม่เคยพูดถึงพี่เขาเลยค่ะไม่เคยเจอกันด้วยอย่าโยงอย่าพิมพ์สนุกกันไปค่ะคนโดนโยงไม่สนุกด้วยจ้า ล่าสุดวันนี้ 2 สิงหาคมได้เคลื่อนไหวอีกครั้งโพสต์เฟซบุ๊กบอกว่ามีหลายคนเรียกให้แตนออกมาพูดกลับจุดๆๆได้ค่ะ เมื่อวานแตนถือว่าแตนได้โพสต์ตักเตือนคนคนนั้นไปแล้วและหลังจากที่แตนโพสต์ไปก็ไม่ได้มีการพูดคุยยอมรับว่าเป็นฉันเองค่ะ สิ่งต่างๆเหล่านี้มันก็เป็นการบอกได้ชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาคงไม่ได้อยากมีปัญหากับแตนแล้วเพราะฉะนั้นแตนจะจบเรื่องนี้โดยไม่เอ่ยชื่อว่าเขาเป็นใครเพราะเขาอาจจะเข้าใจอะไรมากขึ้นและเขาอาจจะเปลี่ยนความคิดแล้วก็เป็นไปได้การให้โอกาสเป็นสิ่งสำคัญเพราะตัวแตนเองก็มีทุกมุมเช่นกันขึ้นอยู่กับว่าจะใช้มุมไหนกับใครถึงแม้ว่าแตนไม่ได้เรียนการแสดงมาโดยตรงแต่ถ้าจะให้แตนแสดงกลับแตนก็คิดว่าแตนทำได้ดีไม่แพ้ใครแน่นอนในด้านการเป็นนักแสดงและถ้าหลังจากนี้กลุ่มคนยังมีเหตุการณ์แบบนี้ทำแบบนี้ให้แตนได้เห็นหรือรู้สึกอีกรอบหน้าคงไม่ได้แค่พูดลอยๆแล้ว #ร้ายที่สุดคือต้นเหตุนะคะไม่ใช่ปลายเหตุถ้าใครไม่เข้าใจให้ย้อนไปดูโพสต์เก่าของแตนและทีมงานช่วงเดือนเมษาพฤษภา #ขอบคุณทุกการ support จากทุกคนนะคะทั้งนี้ชาวเน็ตก็ต่างคอมเมนต์ต่อจำนวนมากทั้งให้กำลังใจสาวตั๊กแตนบางก็บอกให้เธอเคลียร์ชัดๆว่าใช่จ๊ะเอมหรือไม่ถ้าไม่ใช่ควรขอโทษเพราะทำถูกโยงจนโดนด่าฟรี